เรเดียนต่อวิก็เป็นสองพายส่วนคาบแทนค่าไปเลยครับ คาบอันที่หนึ่งอ่ะ ที หนึ่งของน้องอ่ะคือ root สอง ที สองของน้องคือ root สาม ก็เป็น root สองไปเลย ขออนุญาต ใช้ root สองคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ น้องจะได้โอเมก้าออกมาครับเท่ากับเท่าไหร่ สอง root สองอ่าสอง root สองพายข้างล่างได้เป็นสองเฉยๆตัดโบะตัดบะนี่โบบะโบบะไปนะครับก็จะได้โอเมก้าครับเท่ากับ root สองพาย เรเดียนต่อวิ คำตอบแรกมาแล้วครับ choice ไหนเข้ารอบมาแล้วครับ root สองพาย root สองพาย เอาออก เอาออกเอาออกเหลือสองข้อ เหลือสองข้ออีกแล้วโอ้ยนะครับเอา M ให้ได้ครับน้องเอา M ให้ได้ M ใหญ่ จะมีค่ากี่กิโลกรัม ถ้า M ใหญ่นะครับ ชวนน้องมาใช้ สปริงยี่ห้อ เอ็ม เค T เท่ากับ สองพาย square root เอ็ม เค เอาสูตรนี้ยืนพื้นเป็นหลัก อย่าง T เนี่ย ถ้า ที หนึ่งเนี่ย น้องก็จะแทนเป็น ที หนึ่ง เท่ากับสองพาย square root M ส่วน K นี่คือ ที หนึ่ง สมการหนึ่ง และถ้าเป็น ที สอง เป็นสองพายครับ square root M นี่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นหนึ่งบวก M ใหญ่ ส่วน K เป็นเบอร์สอง โอ้โหเป็นไง เป็นไงเออ แอบแทนเล็กน้อยได้ไหมอ่ะ ไอ ที หนึ่งมาเป็น root สองอ่ะ ที สองมาเป็น root สามอ่ะแอบแทนแอบแทนแอบแทนนะแอบแทน เดี๋ยวเราจะจับสองสมการนี้มาหารกัน หารกัน เพื่อหา ที หนึ่ง เอ้ยขอเพื่อหา M ครับโทษทีเพื่อหา M นะครับอ้าวตัดเลข ปับปับ